สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว CryptoMan ทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ในโลกคริปโต และสินทรัพย์โลกจริงที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดกันอีกแล้วครับ คืออย่างนี้ครับทุกคน ล่าสุดเนี่ยมีการจับมือกันที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆ ระหว่าง สาม ยักษ์ใหญ่เลยนะ นั่นก็คือ Ondo Finance Chainlink และก็ที่สำคัญคือ Kinexys ของ JP Morgan ครับ โอ้โห ฟังชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เขาไปทำอะไรกันมานะล่ะครับ ง่ายๆเลยครับ คือพวกเขาเนี่ยได้ทดสอบการโอนเงินและสินทรัพย์แบบข้ามเชน cross chain settlement ของกองทุนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ที่ถูกทำเป็นโทเค็นหรือที่เราเรียกกันว่า Tokenized ยู เอส Treasuries Fund นั่นแหละครับ คิดภาพตามนะครับ เหมือนเรามีพันธบัตรที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับ คราวนี้เขาเอามาแปลงให้อยู่ในรูปดิจิทัล ที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนบนบล็อกเชนได้ ซึ่งเจ้าการทดสอบนี้เนี่ย มันเป็นการทำธุรกรรมแบบ Delivery versus Payment ดี วี พี ครับ พูดง่ายๆ คือ ส่งของปุ๊บ จ่ายเงินปุ๊บ พร้อมกันเลย ลดความเสี่ยง ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเบี้ยวเลยครับ ที่เจ๋งกว่านั้นคือ ธุรกรรมนี้มันเกิดขึ้นบน Ondo Chain ซึ่งเป็นบล็อกเชนสาธารณะของ Ondo Finance แต่การชำระเงินดันไปใช้บัญชีเงินฝากบนบล็อกเชนของ Kinexys Digital Payments ซึ่งเป็นเครือข่ายบล็อกเชนส่วนตัวของ JP Morgan โอ้โห เห็นภาพไหมครับว่ามันล้ำขนาดไหน แล้วพระเอกที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบเนียนๆเนี่ย ก็คือ Chainlink นั่นเองครับ เขามาเป็นตัวกลางที่ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างบล็อกเชนสาธารณะ กับบล็อกเชนส่วนตัว มันทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ไร้รอยต่อ พูดแล้วก็ทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงช่วงวิเคราะห์กันบ้างครับเพื่อนๆ ว่าทำไมข่าวนี้ถึงสำคัญมากๆ ข้อแรกเลยครับ การบรรจบกันของ TradFi และ DeFi นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆครับว่า โลกของการเงินแบบดั้งเดิม อย่าง TradFi อย่าง JP Morgan เนี่ยไม่ได้มองข้ามโลกการเงินแบบกระจายศูนย์อีกต่อไปแล้วครับ เขากำลังเดินหน้าเข้าหาและหาทางทำงานร่วมกัน มันเหมือนกับว่าสองโลกนี้กำลังจะแต่งงานกันเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างครับ TradFi กับ DeFi จะรวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยไหมครับ เพื่อนๆคิดว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างครับ TradFi กับ DeFi จะรวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยไหม ข้อ สอง ลดความเสี่ยงเพิ่มประสิทธิภาพ การทำธุรกรรมแบบ ดี วี พี และการใช้บล็อกเชนเนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงจากการที่อีกฝ่ายจะไม่ทำตามสัญญาลงไปได้เยอะเลยครับ แถมยังทำให้การชำระบัญชีรวดเร็วขึ้นมาก ๆ โดยเฉพาะธุรกรรมที่ข้ามประเทศ ข้ามธนาคาร ที่เมื่อก่อนใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูงลิบลิ่วเนี่ย คราวนี้มันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับ คิดดูสิครับ ถ้าทุกอย่างเร็วขึ้นแบบนี้ โลกธุรกิจจะหมุนเร็วขนาดไหน ข้อ สาม JP Morgan กำลังก้าวสู่โลกบล็อกเชนที่กว้างขึ้น การที่ Kinexys ของ JP Morgan สามารถเชื่อมต่อกับบล็อกเชนสาธารณะอย่าง Ondo Chain ได้เนี่ย มันบอกอะไรเราหลายอย่างนะครับ ว่ายักษ์ใหญ่ทางการเงินอย่าง JP Morgan กำลังเปิดประตูสู่โลกบล็อกเชนที่กว้างกว่าแค่เครือข่ายส่วนตัวของตัวเอง เขากำลังมองเห็นโอกาสและศักยภาพของบล็อกเชนสาธารณะ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเงินจริง ๆ ครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ข้อ สี่ อนาคตของสินทรัพย์โลกจริงบนบล็อกเชน อาร์ ดับเบิลยู เอ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ครับว่า สินทรัพย์ในโลกจริง ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ของสะสมเนี่ยกำลังจะถูกทำให้เป็นโทเค็นมากขึ้นเรื่อย ๆ และก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนบนบล็อกเชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย นี่มันเหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกการลงทุนแบบใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีสินทรัพย์อะไรที่อยากให้มันกลายเป็นโทเค็นบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สรุปแล้วครับ การร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่การทดสอบทางเทคนิคธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศก้องว่าอนาคตของการเงินกำลังมาถึงแล้ว เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเทคโนโลยีบล็อกเชน ในการพลิกโฉมอุตสาหกรรมการเงินแบบที่เราเคยรู้จักไปเลยละครับ และแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญสำคัญแบบนี้ หรืออยากรู้เรื่องราวเจ๋งๆ ในโลกคริปโตและบล็อกเชนก่อนใคร อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง CryptoMan ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ